Hãy vấn đề này nè, em cũng phải bao dung, đi chơi boss thì cậu bé không hiền sang đôi, đôi rồi đấy, đi chơi đi nó, hiền đang xơi cả ao quan hồ mà, mà, เลี้ยงตัวเองเนะาะเรนบอกในเมื้อนี้อาจสิเป็นยูทูบเบอร์เด้อนาคตพี่น้องเอ้ยเหยียบมังม่วงเลยเหยียบมังม่วงเลยเนาะนี่คือความ,มบริสุทธิ์ผุดพองพี่นอออ้องเอ้ยนี่แหละเหลือเกิดบ่ได้ขอ้ดจูมือประเด็มคู่คราดสักจืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยหนึ่งซับหนึ่งไลน์หนึ่งแท้เพื่อเป็นกำลังใจ เธอนี้คือว่าเป็นโอกาสสําคัญเนาะที่ว่ามาเห็นชีวิตการเป็นอยู่เห็นความผูกพันระหว่างเผ่าเล่าเนาะแล้วก็เผ่าตองเลี้ยงเขาเจ้าก็เป็นมนุษย์คือกับเขาเจ้าก็มีชีวิตเนาะแต่อาจจะใส่เวลาในการศึกษาเนาะใส่เวลาเข้าใจเออเป็นต้นเป็นการสุขานาม่เละพี่น้อง เมื่อวานนี้บาวบุญอยู่กับบุญนํากับแบกปอกวิตมาเพื่อให้กระจ้าหูว,วิธีการาใส่สุขะอนามัยถือต้องเนาะแล้วก็มือเ้ารมือแรงก็ได้เห็นน,น้นองโบซ้อนน้องขิมน้องแม่บานเมืองเพียงเนาะซ้อนกระจาว,วิธีทําเห็ดอาหารเนาะแล้วก็วิธีอนามัยหลังจากกินแล้วเนาะเห็นาะมีการล่างแล้วก็มง่งวมไหวคักแน่ได้พี่น้องเนาะพอครับคุดดีลุดเลย แลนเมื่อก้นจอนเนาะเขาจาจะบบหูวิธีหนึ่งเนาะหนึ่งมันหนึ่งยังหนี่เขาจาจะบบหูเนาะเขาจาจะมีแต่เผาอย่าง,า,จอจยางเดียวเนาะแต่ว่าเอาก็มาซ้อนเขาว่าเออวิธีหนึ่งเนาะแล้วก็สิ่งสําคัญก็คืออันนี้แหละความเข้าใจกันแหละเพราะว่าเอ,อ่อยกตัวอย่างง่ายๆคือประเภททงยางยังขเขาจากรบโบเคยหูนเนาะเขจาวโบหูเนาะอ่านหนังสือกับวันไหนพี่เน,นาะสนั้นต้องใส่อาศัยคนทีห่หูในการศึกษา นี่ผู้น <si ี้แหละสี่เปลี่ยนแปลงวิธีชีวิตเผาต้องเลี้ยงนี่ยผู้นี้นี่มันได้หับโอกาสเนาะแล้วบุญลายเนาะที่ว่าจานบนนํำเพิ่นเอาไปเลี้ยงเนาะเไดไปเขาห้องทำห้องเฮียนยังแต่ผู้นี้เนาะผู้นี้ใหญ่ก่อนอีกจักน้อยบนนํำวากาสิเอาไปเลี้ยงคือกันเนาะกระเจ้าซองคนนี้เป็นอนาคตเลยเด้อพี่น้องเป็นอนาคตเลยผู้เท่ากันยังว่าเนาะ อาจจะปรับโตยากแต่ว่าคือคือแถวยงนี่เราปรับโตง่ายเนาะจานเนาะปั๊บโตง่ละนั่นแหละ,ละปับโตง่ายไปอยู่กับเด็กหน่อยในเมืองกับเราก็มีน้ำใจเลยสื่อพิศเสาให้เราเป็นบอกจำมันนแล้วก็แบ่งให้โมเลยแบ่งให้โมกินเห็นบอกแบ่งให้โม,ก,ม,ม,มกินเรากัไปอยู่น้ำเขากับคือว่าเขาเขา เราปรับโตง่ายเราปรับโตง่ายที่อย่างนับเลขกับเราดูเดี๋ยวหนึ่งชองสามสี่ห้าเราก็นับเป็นมั่มอ่งเราก็นับเป็นพวกนี้นี่คัในไไปอยู่กันที่ปรับโตง่ายกันนี่เนาะแต่ตอนนี้เราเป็นเด็กหน่อยนะมันมันมันเปลี่ยนง่ายนะเนาะสบายดีดูบายงสบายดีสบายดีเอฟซีทั้งหลน์บอน้ำบอน้ำมันลุงซักจึกไหมสบายดีใช่พอดีนี่นะนี่ต้องได้ฮักเขาจังซีแล้วพี่น้อง เอ็นอตองอาบน้ำแล้วก็สักเครื่องสักเครื่องให้ลูกชายพี่น้องเอ้ยช่วยเขาเจ้าจังซีละเื่อเอาเขาเป็นลูกนี่เป็นลูกบุญธรรมจะช่วยเขาเยี่ยมากเขาอาจจะช่วยเขาได้เขา,ขา,าอย่างผมอยังเด้เนาะช่วยเขา มือหนากระสีได้ซอนเขาสักเองนเนาะนนเอาแฟบเสื้เติมจันโอโคเซ่ไร่โอโคเซ่ไร่มีขึ้นมา้ขึ้น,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 นสี่เลยพี่น้องเห็ดนำเขาเลยเห็ดแท้ๆได้เพื่นนี่นะสกจิกมากกับเห็นกับยอมเลยเสื้อมันเลยว่าเพื่นดูแลเขาะเจาะได้แต่ขคือที่เขาลุกมานอนน้ำมเดเลยเล็กน้อยนะว่าเราเอาไปนอนน้ำแม่เขาเลยน้องเตกลับมานอนน้ำน้องโยนในหัวบุกไปแล้ว ยืนมเห่าอ้อยต้อยแล้วน้องเต่ากับมาเด้คืออันนี้มันเครื่องพ่อมันอันนี้นะเครื่องพ่อนี่นะพี่น้องชีวิตบุญนำซีวิตบุญนำเอ้าอันนี้เจ้าเนี้ยจะมาดังไฟอยู่กองน่ะไรยุ่งวะ หกแล้วเจน้ามือัโอ้เดัวกันด้วยเนาะเ็ดเจันเอายุน้ำไปนีน้ำมักไฟสวัสดีเอฟซีทางไลเอีทางไล่เบายงดีใจบอสสเขาไป งเฮียนน่ะโดยโอ้สร้างเว้โดยเลยเด้อดีใจเนาะสิได้ไปเรียนหนังสือเนาะเรียนหนังสือแล้วก็เอาความรู้มามาเอเลี้ยงตัวเองเนาะแม่นบ่ในมื้อนี้อาจสิเป็นยูทูบเบอร์เด้อนาคตพี่น้องเอ้ยเหยียบักม่วงไหลเหยียบักม่วงเนาะนี่คือความบริสุทธิ์พุทพองพี่น้องเอ้ยนี่ละเลือเกิดบ่ได้ ป่าสงวนน้ำปุยแห่งนี้เนาะพี่ดองในเมื่อกกอนสมัยตะกีนะ่ะคนมาหาอยู่หากินเนาะมาเก็บพักักนอมาลาสัดเนาะหลังจากยุคนั้นมืดเนาะคนกะยังเข่าปลาคือเกาเนาะแต่ว่าเข่ามาในหุบแบบใหม่เนาะปลาน้ำปุ้ยแห่งนี้ถึงว่าอ่าสัตว์ซาบสิ่งบางสิ่งมันสิมืดไปแต่อ่ายังสามารถเลี้ยงสีบคนในเมืองได้แต่ตนมัน ยังทามาหากินยังเขา่าปลาสง,งวนน้าปุยอยู่เนาะแต่ว่าจะแตกต่างจากเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนนี้จะเข่ามาเก็บพักฮักนอเนาะเข่ามาลาซัดเนาะบางแต่ว่ายังมีรายคนที่ว่าเข่ามาเพื่อบริทําไร่เนาะเข่ามาปลูกปักขักษาเข่ามาเบิงแง,ง่งเข่ามาอ,อ,อนุรักษ์เนาะเพราะว่าเพราะว่าน่ะสิงเหล่านี้แหละ สีเฮตัให้าเจ้าเนาะ,ะมีเวียกเหตุงานทำเนาะมีอยู่มีกินผ่านการซัพพอตจากบรรดาเอซของข้าเจ้าเนาะฉะนั้นเมื่อนี้เบาสักจึกกสิได้ออกเมื่อก่อนแต่ว่าทีมงานที่เลือกับสิปักลักอยู่นี่เนาะคือเพลงอาจารย์มุนน้ำแหละชีวิตเกิดมาสุสตาเลือกเกิดบ่ได้นอนแล้กกว นี่แหละบนว่ากินเผือกกินมันเป็นอาหารคือยังเพ่งเพิ่นแต่งแล้วนะพื่น้องเนาะการจ้างกินเนล่าเลยกินเปอย่เงี้ยมนกินอะไรกินอะไรอย่าเศร้านี่ร้อนเลยไม่บานไม่บานร้อนบนเรมังร้อนร้อน Chào sư nha. Yong. Sư Yong. Chào đi. Sư tấu Sư tấu Chào hiếu khâu rồi bọ. tấu Đi tấu anh đi đi. Điếng Đi Yong. Đi Yong. ต้นาศาสตร์พี่น้องเอ้ยแต่ว่าดีใจนำ้ำน้ำยงเนาะที่ว่าได้ไปเขาเฮียน้ำบุญนำ้ำดีใจน้ำยงนะนตแต่ว่าเต,ตาเนี่ยยัง,ยง,ยง,ยงอยูน่น,น,น้ำแม่อยู่น้ำแม่ต้นาศาสตร์ลูกเพิ่นก็นคือคือลูกเขาอะนะพี่น้องเนาะอนาคตของเด็กหนอยนะยนเป็นไข่ไข่กับไข่ไข่กับผ่าเข้าอะไรพี่น้องเอ้ยชีวิตเนาะ จ้าย่้างากไแหละเฮายูโหไปเออเฮายู่รดไปขับรถเป็นบ่ขับรถเป็นบ่เป็นนอะชีเกลสีขาวฮะสีขาวมัสสาวเน่นะจะซีเป็นบ่ซีเป็นบ่ สิอยู่บ้านเนาะดีใจบ่สิได้ไปเข้าโรงเรียนดีใจบ่ดีใจบ่ดีใจบ่ฮ้ดีดีใจเด้สิไปอยู่นําบุญนําเนาะแซ่บเต้าแซ่บบ่น้องเต้าน้องเต้าน้องเต้าคุยแท้ฮะ จากลากันโดยการกินเข่าสมัคีนเนาะระวังเผาเล้ากับเผาตองเหลือง